สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เจมส์อ่อนนุชหรือชื่อ Facebook เกษมสาเทศนะครับ นี่จะมาขอดูพระพี่เจมส์กันพี่เจมส์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ๋อชมพระใช่ไหมครับโอเคครับ
ขอดูพระหน่อยครับ อืม ครับพี่ ขอดูพระที่คอหน่อยครับ
ได้ครับวันนี้ห้อยชุดนี้มา
อุ้ย อ๋อ
อันนี้
โอ้ย
อันนี้เป็น งมน้ำอ้อยหลวงปู่เนียมวัดน้อยครับ
ครับพี่
อันนี้เป็นงมน้ำอ้อยนะ
อืม อ่า
อันนี้พิมพ์เป็นพิมพ์สตางค์
อืม
นะ และอันเนี้ยพี่เพิ่งทำเสร็จ
อืม
ห้อย
อืม
ปิดตามเมกสิทธิ์วะนง พิมพ์ต้อ
อืมอนงครับ
อันนี้พี่พาไปทำเป็นทองเลี่ยมแบบว่าเลี่ยมเปลือยๆครับให้ติดกับเนื้อเราอะ
ครับพี่ อ๋อ
นะก็เลยว่าเอ้ยเพิ่งเสร็จวันนี้ก็เลยเอามาห้อยเพราะปกติพี่จะมี2
ครับพี่ ครับ
ถึง 3ชุดนี่แหละครับ
อืม
ใช่วันนี้ก็เลยใส่นี้มาเป็นพิเศษ
อืม ครับพี่
นะ
อ๋อโอเคครับพี่
อ๋อ นะครับนะครับแต่ถ้ามีผมก็รับเช่าเหมือนกันนะครับมีอะไรก็ติดต่อแอร์ได้นะครับ
รับเช่า ครับ
แอร์เมืองธนนะครับอันนี้ก็เล่นพระดีนิสัยดีนะครับรุ่นน้องส่วนผมนี่ถ้ามีพระเครื่องน่ะจะให้เช่านะครับก็ติดต่อได้นะครับ
ครับพี่ ครับ
0932566469 นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับแอร์ครับ
ครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณ
<laughs>